วันนี้เรามาในเรื่องของผู้หญิง อะไรที่คู่กับผู้หญิงที่มาทุกเดือน
ประจำเดือน
มีทุกคนอยู่แล้ว
ใช่นำเสนอ
ไม่คือเวลาพูดแต่มันคิดไม่ออกบอกว่าถ้วยอนามัย
อืม
ถ้วยรุ่น200 เมตรด้วยนะ ไม่ รุ่นคือแหวกอย่างนี้
ประจำเดือนของคุณมันจะแบบ จะแหว่งอย่างใส่ก็ได้
ปกติแล้วประจำเดือนเนี่ยเฟิร์นก็จะใส่เป็นผ้าอนามัยอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าวันนี้พี่จะมาแนะนำเป็นแบบใหม่
อืม ใช่
ที่อันนี้เอาจริงๆคือเปิดโลกมากเพราะว่าคือปกติแล้วเราจะใช้ผ้าอนาแบบเป็นแผ่นใช่ไหมพี่โทรมาหาเมื่อประมาณ2 อาทิตย์ที่แล้วเว้ยโทรบอกว่าเฟิร์นฉันน่ะมี product ใหม่มาให้ลองใช้ฉันว่าคือ
นำเสนอ
ไม่คือเวลาพูดแต่มันคิดไม่ออกบอกว่าถ้วยอนามัย
อืม
ถ้วยถ้าในหัวเราคือถ้วยคิดออกว่า
ใช่
มันเป็นถ้วยยังไงวะเข้าใจปะเพราะปกติเรามันใส่เป็นแผ่นคิดออกปะ
อ่า ใช่
แล้วถ้วยมันจะเอาเข้าไปใส่ยังไงวะแล้วก็แบบถ้วยมันดีกว่าแผ่นยังไงวะเข้าใจ
อ่ามันคือคำถามที่หลายๆคนมีแล้วถ้าจะทุกๆคนมีเพราะมันคือคำถามที่สำคัญ
อืมอืมอืม อืม
เราจะมีเป็นแผ่นอนามัยแบบนี้นะคะ
อันนี้คือผ้าอนามัยที่ปกติใช้ไงปกติใช้แบบนี้
ใช่ค่ะเป็น ใช่ปกติใช่แบบนี้ซึ่งเขาก็จะมีหลายขนาดมีเล็กมีใหญ่มีแบบ
เล็กกลางใหญ่มีแบบรุ่น200 เมตรด้วยนะ ไม่ รุ่นแบบใหญ่ใหญ่มากคือแบบตอนกลางคืน
แรกก็นี่ค่ะไม่ไหว
ที่แบบใหญ่มากไงเอาไว้แบบว่า <laughs> เอาไว้แบบคนนอนดิ้นแล้วมันไม่หลุดไหลอะไรอย่างงี้
จะมีอีกชนิดหนึ่งค่ะคือมีแบบสอด
แบบนี
แบบนี้นะคะซึ่งจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณนี้
้ แบบนี้
แบบนี้ค่ะ
เวลาแบบเป็นประจำเดือนตอนที่เราจะไปว่ายน้ำหรือว่าทำกิจกรรมอะไรแล้วแต่ที่แบบไม่อยากจะใส่ผ้าอนามัยคิดออกปะเราก็ต้องใช้อันนี้
คราวนี้เรามาดูถ้วยอนามัยใส่เล็กไว้ด้วยนะ
และฉันบอกก่อนนะว่าอันนี้คือครั้งแรกที่เห็นของจริงเพราะว่าปกติอย่างที่บอกว่าไม่เคยใช้เลยอันนี้คือครั้งแรกเลยแล้วก็ยังงงว่า <laughs> คือมันใช้ยังไง หรือ
คือช่องคลอดของเราเนี่ย โดยปกติแล้วมันจะมีความลึกอะค่ะ7-12 เซนติเมตร
อือหือ
คือขึ้นอยู่กับชาติพันธุ์ด้วยนะ แต่ละคนด้วยแต่ชาติพันธุ์แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแต่แตกต่างชาติพันธุ์ก็ไม่ยิ่งไม่เหมือนกันคนละโครงสร้างอะ
ไม่เหมือนกันใช่ไหม อืมอืมอืม อืม ถ้าสมมติว่าเป็น
customer
สมมติว่าไม่รู้คนไม่รู้ใส่งงๆว่าแบบเฮ้ยมันหน้าตาแบบใส่เข้าไปยังไงวะแล้วมันทำไมแบบเนื้อสัมผัสแม่งเป็นอย่างนี้มันดีกว่าแบบผ้ายังไงคิดออกป่ะแล้วแบบแล้วมันใช้ได้ครั้งเดียวหรือว่าใช้แล้วทิ้งเลยใช้แล้วแบบโยนทิ้งเลยหรอหรือว่าใช้แล้วใช้อีกได้
อืม ทุกคนคะนี่คือ magic ค่ะ
ไหนทำอย่างนี้
เรามา พับเนี่ยอันนี้คือ
อ๋อทำเป็นพับ ครึ่ง
punch down
อย่างนี้นะ
yes ใช่แล้วมันก็ดูว่า
อ่าฮะ
angle ของเรามันควรจะเป็นยังไงซึ่งเราเท่านั้นที่รู้
อือหือ
พูดตรงๆเลยคือคุณต้องใช้แบบความรู้สึกกับมันกับตัวคุณเองอะ
อืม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 ถึงจะรู้ว่ามันใส่ไปตรงไหนได้ถูกไหมอ่าฮะ
คือ มันอยู่ ใช่มันใส่ไปตรงไหนได้ถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือพับ
อือหือ
สอดเอากางขาให้กว้าง
กางขวากางขาให้กว้าง
กาง กางขาให้กว้าง
อ่าแล้วก็
แล้วก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งอะค่ะ
อ่าฮะ
เอาแหวกให้ได้กว้างที่สุด
อ่าฮะ
วันนั้นของเดือนของคุณมันจะแบบ
ก็คือแหวกอย่างนี้
จะแหวกอย่างใส่ก็ได้ <laughs> ได้หมดเลยแหวกแหวกยังไงก็ได้แล้วก็คุณอย่าเพิ่งรีบปล่อยมืออย่าเพิ่งให้มันกลางให้มันลึกที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้แล้วให้มันอุด
อ่าโอเคก็คือแหวกอย่างนี้ อ่าฮะ อืม
แล้วคุณก็ดึงให้มันแบบเหมือนสูญญากาศอะให้มันซีลอะ
อ่าฮะ
มันก็จะไปปิดแล้วมันคือถ้วยรองรับประจำเดือนคุณเห็นไหม เออมันก็จะไม่ได้แบบกลางมากแต่ว่ามันจะแบบเบาสบายถนอมช่องคลอดแต่ว่าคุณต้องเรียนรู้ที่จะแบบ
อ๋อเอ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 อ ใส่ให้ถูกต้อง
face it กับมัน พออะไรรู้ปะเดี๋ยวทำให้ดู
จริงเหรอ
Vaginal Cup สามารถกักเก็บประจำเดือนได้มากกว่าผ้าอนามัยธรรมดาและแทมพอนถึง 4 เท่า
อันนี้เราจะมี2ไซส์นะคะ
อือฮึ
มีไซส์
S กับ M เหรอ
S กับ M หรือ A หรือ B อะไรอย่างงี้
ถ้า S กับ M ต่างกันเนี่ยอันนี้คือสำหรับคนที่มาเยอะอันนี้คือมาน้อยอย่างเงี้ยเหรอหรือยังไง
โอเค อะไร หนึ่งข้อแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือว่าช่องคลอดของคุณเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหน
อ่าอ่าฮะ
ว่าแบบมันประมาณนี้แล้ว fit in ไหมหรือประมาณนี้แล้ว
อืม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 
fit in แล้ว
อ่าแล้วอย่างงี้ถ้าคนไม่เคยใช้จะรู้ได้ไงว่าสมมติว่าตัวเองจะใส่ XS หรือ XL
you have to try
อ่าอ่าฮะ
แล้วก็เจ้าส่วนถ้วยตัวถ้วยอนามัยเนี่ยมันคือซิลิโคน
อืม
ที่มันรับรองว่าสามารถใช้ซ้ำได้
วิธีทำความสะอาดถ้วยอนามัยในแบบต่างๆ หากใช้ถ้วยไปนานๆแล้วถ้วยเกิดคราบเหลือง ใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ 3% ผสมน้ำเปล่า สัดส่วน 50:50 ค่ะ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ 3% หาซื้อได้ที่ร้านขายยาทั่วไป ใช้สำหรับฆ่าเชื้อแบคทีเรียในช่องปากได้ด้วยค่ะ นำถ้วย Vaginal แช่ทิ้งไว้ 12-24 ชั่วโมงในถ้วยแก้ว ล้างคราบถ้วยเหลืองด้วยวิธีที่ 2 นะคะ ใช้เบกกิ้งโซดา 1 ช้อน ผสมน้ำเปล่า 1 แก้ว แช่ทิ้งไว้ 1-2 ชั่วโมงค่ะ ทั้ง 2 วิธีแนะนำให้ใช้เฉพาะตอนที่เกิดคราบเหลืองเท่านั้น ไม่แนะนำให้ใช้ทุกวันนะคะ เพราะอาจจะลดอายุการใช้งานได้ ต่อมาเป็นการทำความสะอาดทุกวันในระหว่างรอบเดือนนะคะ สบู่ที่ใช้นะคะ เราแนะนำให้ใช้สบู่ที่ไม่มี oil และน้ำมัน ตัวถ้วยไม่ควรใช้สบู่ที่ใช้ล้างจุดซ่อนเร้นค่ะ เพราะจะทำให้สะอาดไม่เพียงพอ ทาง Vaginal กำลังจะออกผลิตภัณฑ์สบู่เร็วๆนี้นะคะ ใช้ถ้วยตักน้ำนะคะ จากนั้นแล้วคว่ำถ้วย บีบบีบเอาน้ำออกมาจากรูของถ้วย ตัวถ้วยมีรูนะคะ เป็นกลไกสูญญากาศของถ้วย จำเป็นต้องล้างรูของถ้วยด้วยค่ะ รูของถ้วยนะคะ ต้มถ้วยก่อนใช้เมื่อวันแรกของรอบเดือนเริ่มต้นเพื่อฆ่าเชื้อ 1-2 นาที และต้มอีกครั้งก่อนนำเก็บสำหรับรอรอบเดือนถัดไป 1-2 นาที ยิ่งต้มหรือลวกก่อนใส่ได้ทุกครั้งยิ่งดี ระวังร้อนนะคะ
มันมีถุงผ้า
เธอก็จะใส่อย่างนี้มาให้คืออย่างนี้ก็คือพกง่าย
ใช่ใช่ไหนก็ได้
ใส่กระเป๋าอันเดียวจบจบ
คือทุก material อะเราเลือกมาให้มันเรียบง่ายแต่มันออกมาแล้วมันสวย
น่ารักนะ
แล้วว่าจีเนียนอะประเด็นคือกระเป๋ามันไม่เหมือนกันไม่ใช่อะไรค
น่ารัก อ๋อมีหลายอัน
ือทุกคนที่รักมันต้องชอบดีไซน์มันถึงจะใช้มันยาวนานอะ
อันนี้ก็คือเป็นผ้าอีกอย่างหนึ่ง
ฉันจะทำของที่เอาไว้เก็บสะสมได้อะไรอย่างเงี้ย
น่ารักราคา
ก็คือ 790 แต่ว่าเราอะชอบลดแลกแจกแถมมีโปรอยู่ตลอดแหละ
อืม
ก็ทุกคนก็มาติดตามแล้วกัน add ไลน์นะคะ
อืม
มี at ข้างหน้าด้วย
แอด
Wagenian ค่ะ แล้วก็จุดแล้วก็
อือหือ
Official ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นหน้าจอให้อ่ะ
โอเค มีเพจด้วยก็เดี๋ยวแปะเพจแล้วก็ IG ไว้ให้คนละกันเอาก็ให้ไปเลยคนเผื่อคนแบบ
โอ้โห ให้เยอะจังอะ นี่ไม่รู้จะตอบแทนยังไงเลย
อยาก ซื้อก็เข้าไปดูกันได้อะไรนะ
ให้หุ้นเลยไหม น้ำแดงหกเต็มไปหมด เห็นอานุภาพของความแดงเดือดยัง
ครั้งแรกนะคะได้ลองใส่แล้วกับวาจีเนียนค่ะก็คือประจำเดือนมาพอดีเลยหลังจากที่ทำคลิปก็ได้มีโอกาสได้ลองใส่คือคนอื่นก่อนหน้านี้รุ่นพี่อะไรก็เคยใช้กันมาก่อนแล้วแต่ว่าเฟิร์นอะก็ไม่เคยได้ลองใช้เลยจนมาเนี่ยแหละได้ลองใช้คืออย่างที่บอกว่าตอนแรกเราไม่รู้ว่ามันจะแบบเอ้ยจะใส่ยังไงอะไรยังไงแต่พอได้ดูวิธีการใส่ก็คือไม่ได้ยากอย่างที่คิด ไม่ได้ยากอย่างที่คิดแล้วก็เหมือนแบบแค่พับตามที่เขาบอกเราก็ใส่เข้าไปที่ชอบคือมันไม่เหนียวเนินอะคือมันเหมือนแบบว่าเราไม่ได้ใส่เลยเลยทั้งวันมันอยู่ได้ถึงแบบว่า8-12 ชั่วโมงเลยรู้สึกแบบสบายตัวอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวครั้งแรกก็รู้สึกว่าชอบเลยนี่วาจีเนียนก็เป็นตัวเลือกให้สาวๆนะคะลองไปหาใช้ดู